ลำไยมือหนึ่ง เกษตรกรก้าวหน้าจังหวัดเชียงใหม่ ในตอนนี้น้องลำไยจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับคุณสุธรรม ออตต่อวัน เกษตรกรสวนลำไยในอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ คุณสุธรรมมีเทคนิคการดูแลต้นลำไยให้ออกดอกออกผลมากมายอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
ที่ทำมาก็คือ การเลือก การใส่สารให้มันถูกกับ ฤดูหรือว่าตรงกับการที่เราพักต้นมาเนาะ แต่ปกติจะทำให้มันดกจริงๆก็ต้อง ดูแลตั้งแต่ เก็บเกี่ยวแล้ว ก็บำรุงให้มัน ครบรอบ อายุของลำไยอะเนาะครบรอบจริงๆแล้วก็ดูแลหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วให้ดีที่สุดให้สมบูรณ์ที่สุด ที่สำคัญมันก็คือหนึ่งต้องให้ครบรอบของการใส่สารปีที่แล้วมา ตัวนี้จะทำให้ ลำไยเป็นหน่วย ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ออกดีตัว ปกติเขาให้สารตั้ง พื้นดินมามันก็ได้ผลอยู่แต่ว่าต้นทุนมันจะสูงมันจะเยอะไปหน่อยนะ ส่วนด้านอื่นก็ด้านอื่นในการจัดการนี่ก็คือการให้ปุ๋ยโดยหลังการเก็บเกี่ยวหลังการตกแต่งกิ่งแล้วเนาะเราก็จะให้ปุ๋ยประเภทฮอร์โมนกับไอสาหร่ายประเภทปุ๋ยอินทรีย์เนาะปุ๋ยอินทรีย์ไปก่อน แล้วก็ให้น้ำเป็นปกติของมัน แถวจอมตองนี่ส่วนมากมันจะเป็นลำไยต้นใหญ่เนาะต้นใหญ่แล้วก็ต้นที่ว่าเราสามารถที่จะไปแต่งกิ่งฝาจีง่ายได้เพราะว่าต้นมันใหญ่ส่วนมากจะมีการตกแต่งแบบเปิดกลางทรงพุ่ม แถวจอมตองนี่จะเป็นลักษณะนี้มากกว่า โรคแมลงที่ชาวสวนเขาแก้บ่ค่อยตกมันก็จะมีโรคพุ่มไม้กวาด เนาะพุ่มไม้กวาดนี่รู้สึกว่าจะ กำจัดยากหน่อยแต่โรคอื่นด้านเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งมันนี้ค่อนข้างบ่ค่อยมีเนาะเพราะว่าบางส่วนบางคนอย่างผมนี่ใช้น้ำส้มคนไม้ตลอดน้ำส้มคนไม้ฉีดกันเลยจะเลยบ่เจอพวกนี้ครับระบบน้ำที่ผ่านมาเขาคือเป็นระบบท่อใส่ไปเลยคิดว่าจะใส่สปริงเกอร์เหมือนกันแต่ว่า มันค่อนข้างจะยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นระบบน้ำพลังไฟฟ้า มันเป็นคิวเนาะเขาใส่กันเป็นคิวเพราะว่าเราไม่ได้สูบโดยตรงเองครับ
เมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตลำไยแล้ว เกษตรกรควรทำความสะอาด หรือจัดการสวนลำไยให้มีความพร้อมสำหรับฤดูต่อไปอยู่เสมอนะครับ และท่านผู้ชมสามารถนำเทคนิคของคุณสุธรรมไปปรับใช้กันได้ครับ เพื่อให้ลำไยของท่านติดดอกออกผลมากมายนั่นเองครับ